มหาสังฆปรินายก และเชิญไปมอบแก่นายกรัฐมนตรีสนับสนุนการดำเนินงานของวัดโรงเรียนสถาบันอาชีวศึกษามหาวิทยาลัยและหน่วยงานของเหล่าทัพทั่วประเทศจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เชิญเงินพระราชทานจำนวน 188,700,000 บาทถ้วน ไปถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและเชิญไปมอบแก่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของวัดโรงเรียนสถาบันอาชีวศึกษามหาวิทยาลัยและหน่วยงานของเหล่าทัพทั่วประเทศที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอยสถานที่กักตัวและสถานที่ฌาปนกิจศพ เพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นส่วนหนึ่งในการบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2564 และเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เชิญเงินพระราชทานจำนวน 88,800,000 บาทไปถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามกรุงเทพมหานคร สมทบทุนแก่วัดต่างๆที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอยสถานที่กักตัวและที่ฌาปนกิจศพ จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เชิญเงินพระราชทานจำนวน 99,900,000 บาทไปมอบแก่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีณทำเนียบรัฐบาลเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนสถาบันอาชีวศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆและเหล่าทัพที่จะตั้งโรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอยและสถานที่กักตัวทั่วประเทศรวมเป็นเงินที่ได้พระราชทานในครั้งนี้จำนวน 188,700,000 บาทถ้วน เพื่อใช้ในการจัดหาชุดป้องกันส่วนบุคคลหรือชุด PPE เครื่องวัดอุณหภูมิเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วตลอดจนอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ พร้อมทั้งสนับสนุนค่าสาธารณูปโภคค่าซ่อมแซมปรับปรุงอาคารสถานที่ค่าบำรุงเมรุและค่าดำเนินการฌาปนกิจศพ นับตั้งแต่เดือนเมษายน 2564 สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในประเทศไทยได้ทวีความรุนแรงมากขึ้น ส่งผลให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่รายวันเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว วัดสถานศึกษาและเหล่าทัพซึ่งกระจายอยู่ในชุมชนต่างๆทั่วประเทศและหน่วยงานต้นสังกัด จึงได้ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขจัดตั้งโรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอยและสถานที่กักตัวเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยเข้าถึงการรักษาได้เร็วขึ้น นอกจากนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้โปรดให้วัดต่างๆสงเคราะห์ประชาชนในการฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ครั้นความดังกล่าวทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงินสนับสนุนการดำเนินงานของวัดโรงเรียนสถาบันอาชีวศึกษามหาวิทยาลัยและหน่วยงานของเหล่าทัพทั่วประเทศที่จะตั้งโรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอยสถานที่กักตัวและสถานที่ฌาปนกิจศพเพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นส่วนหนึ่งของการบำเพ็ญพระราชกุศล2โอกาสคือพระราชทานเงินสนับสนุนวัดและเหล่าทัพเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2564 พระราชทานเงินสนับสนุนโรงเรียนสถาบันอาชีวศึกษาและมหาวิทยาลัยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2564 ทั้งนี้นับตั้งแต่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2563 เป็นต้นมา ได้สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในประเทศไทยหลายพื้นที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีความห่วงใยและได้ทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างใกล้ชิด ทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญในการดูแลทุกสุขของอาณาราษฎรทุกหมู่เหล่าให้มีคุณภาพที่ดีขึ้น จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดหาอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์พระราชทาน อีกทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษและรถต่อพ่วงชีวนิรภัยพระราชทานแก่กระทรวงสาธารณสุข เพื่อใช้รับมือสถานการณ์การแพร่ระบาดที่มีมาอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้ประชาชนทุกพื้นที่เข้าถึงการตรวจและการรักษาอย่างทันท่วงที โดยตั้งแต่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พระราชทานเงินช่วยเหลือไปแล้วกว่า 1,051 ล้านบาท รวมกับที่ได้พระราชทานในครั้งนี้เป็นเงินพระราชทานทั้งสิ้นกว่า 1,240 ล้านบาท เวลา 10 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสมศักดิ์จังตระกุลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของอาสาสมัครทหารพรานเกียรติขจรนาคดีกำลังพลซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่ฐานปฏิบัติการ บริเวณสามแยกบ้านแยแบะตำบลนานาคอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2564 ณ บ้านเลขที่ 109 หมู่ที่ 7 ตำบลวังสวาบอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของอาสาสมัครทหารพรานเกียรติขจรอย่างหาที่สุดมิได้ วันเดียวกันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกกฤษดาแซ่บุญอาสาสมัครทหารพรานมานะเร็วสูงเนินอาสาสมัครทหารพรานวุฒินันท์ภารกิจและอาสาสมัครทหารพรานวิทยวัฒน์อินทรนพ กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่ฐานปฏิบัติการบริเวณสามแยกบ้านแยแบะอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 3 สิงหาคมและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสุไหงโกลกอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลทั้ง 4 นายและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ วันนี้เวลา 12:39 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณตำหนักทิพย์พิมานตำบลโป่งตาลองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ทรงบรรยายรายวิชาผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ออนไลน์พระราชทานแก่นักศึกษาชั้นปีที่ 4 และ 5 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษา 2564 เป็นครั้งที่ 4 เรื่องอองโคยีนหรือยีนก่อมะเร็งกับการควบคุมการเจริญของเซลล์ ซึ่งโรคมะเร็งมีสาเหตุจากการเปลี่ยนแปลงของยีนที่เรียกว่าโปรโตอองโคยีนทำหน้าที่ควบคุมการเจริญของเซลล์แต่เมื่อมียีนกลุ่มนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นกลายพันธุ์จะทำให้กลายเป็นยีนที่ก่อมะเร็งได้เรียกว่าอองโคยีนส่งผลให้เซลล์นั้นมีการแบ่งตัวและเจริญอย่างรวดเร็วโดยไม่สามารถควบคุมได้และกลายเป็นมะเร็งในที่สุด ในการนี้ทรงบรรยายถึงการค้นพบอองโคยีนจากการศึกษายีนในไวรัสที่เกี่ยวข้องกับการเกิดโรคมะเร็งซึ่งนำไปสู่ความเข้าใจพื้นฐานการเกิดมะเร็งในระดับโมเลกุลในคน
มีสาเหตุมาจากการเปลี่ยนแปลง ของ regulation genes ที่ทำหน้าที่ควบคุม proliferation ของเซลล์ differentiation และ survival จากการศึกษาไวรัส ที่ทำให้เกิดเนื้องอกหรือมะเร็ง tumor viruses ทำให้พบว่า specific gene ที่เรียกว่า oncogene นั้น สามารถทำให้เซลล์ transformation เซลล์จึงนำไปสู่ความเข้าใจ พื้นฐาน ในการเกิดมะเร็งในระดับโมเลกุล ยีนเหล่านี้ทำให้เกิด transformation ซึ่งทำให้เป็นมะเร็งได้ ดังนั้น การศึกษาโดยเริ่มจากไวรัส oncogene จึงเป็นคีย์ที่ ถูก ค้นพบว่า ในเซลล์ของคนนั้น ก็มี cellular oncogene ที่คล้ายคลึง และนำไปสู่ การเกิดมะเร็ง
พร้อมกันนี้ทรงยกตัวอย่างการเกิดอองโคยีนจากไวรัสโดยที่ยีนของไวรัสแทรกเข้าไปในยีนของเซลล์แล้วเข้าควบคุมการทำงานของยีนการกลายพันธุ์ของยีนการย้ายตำแหน่งของโครโมโซมรวมทั้งการเพิ่มจำนวนของยีนที่พบในมะเร็งต่างชนิดกันที่เป็นกลไกทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงยีนปกติให้เป็นอองโคยีนหรือยีนก่อมะเร็ง จากนั้นทรงขยายความสำคัญของกระบวนการเหล่านี้ในระดับโมเลกุลโดยเน้นการควบคุมการเจริญของเซลล์ซึ่งในเซลล์ปกติจะถูกควบคุมด้วยปัจจัยที่กระตุ้นการเจริญของเซลล์ชนิดต่างๆ ปัจจัยเหล่านี้เป็นกลุ่มของโปรตีนที่ทำหน้าที่หลายระดับและขั้นตอนในการควบคุมให้เซลล์มีการแบ่งตัวในอัตราที่เหมาะสมไม่มากเกินไป แล้วทรงอธิบายให้นักศึกษาแพทย์เข้าใจถึงกระบวนการต้านการเกิดมะเร็งภายในเซลล์หรือมีการหยุดแบ่งตัวและเซลล์นั้นเข้าสู่โปรแกรมการทำลายตัวเอง เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดอองโคยีนจะทำให้มีการสร้างโปรตีนที่มีปริมาณเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติหรือโครงสร้างและหน้าที่แตกต่างจากโปรตีนของยีนปกติที่มีอยู่เดิมหรือเกิดความผิดปกติของการแสดงออกของยีนจนกระทั่งทำให้เกิดเซลล์มะเร็งในที่สุด พระกรุณาธิคุณที่ทรงบรรยายรายวิชาพระราชทานในครั้งนี้ช่วยให้นักศึกษาแพทย์ได้เข้าใจเรื่องอองโคยีนหรือยีนก่อมะเร็งตลอดจนกลไกและความเปลี่ยนแปลงในระดับเซลล์และระดับยีนซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาวิธีการวินิจฉัยโรคมะเร็งที่จะนำไปสู่การรักษาในแนวใหม่ที่ตรงกับลักษณะของโรคการใช้ยาที่ตรงเป้าหมายไปจนถึงการพัฒนายาและการรักษาที่มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาได้พระราชทานเงินจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆเพื่อจัดซื้อแคปซูลเคลื่อนย้ายผู้ป่วยความดันลบจำนวน1เครื่อง พระราชทานแก่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี แคปซูลเคลื่อนย้ายผู้ป่วยความดันลบมีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อโรงพยาบาลในสถานการณ์การแพร่ระบาดที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นในขณะนี้ และโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะมีความจำเป็นต้องใช้สำหรับผู้ป่วยตั้งครรภ์กรณีติดเชื้อโควิด -19 หรือสงสัยว่าจะติดเชื้อ เนื่องจากห้องที่ใช้ทำคลอดมีขนาดเล็กคับแคบอาจเพิ่มโอกาสในการแพร่ระบาดและการติดเชื้อต่อบุคลากรทางการแพทย์ได้ แคปซูลเคลื่อนย้ายผู้ป่วยความดันลบเป็นนวัตกรรมป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อระหว่างการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยมีช่องเปิดปิดรอบตัวผู้ป่วยสะดวกในการทำหัตถการตามตำแหน่งต่างๆได้อย่างปลอดภัย ภายในแคปซูลควบคุมความดันอากาศให้เป็นลบภายอากาศภายนอกจะถูกดูดออกและผ่านเครื่องกรองเชื้อโรคระดับเฮปป้าจับไวรัส H1N1 และละอองไวรัสอื่นๆมีประสิทธิภาพสูงถึง 99.97% เพื่อป้องกันการติดเชื้อต่อบุคลากรทางการแพทย์ผู้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยอื่นๆรวมถึงบุคคลภายนอก ส่วนที่โรงพยาบาลเซกาจังหวัดบึงกาฬมีพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานจำนวน1เครื่อง ซึ่งจะช่วยในการดูแลรักษาผู้ป่วยที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผู้สนใจสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการให้โดยบริจาคเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนากองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆเพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของที่มีความจำเป็นในการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ผ่านช่องทางธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดาบัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี 067-3-00487-3 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรศัพท์หมายเลข 024478585-8 ต่อ 109 หรือ 121 หรือ 259 ชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม 2564 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 7 ถึง 13 สิงหาคม 2564